เดี๋ยวไปเอาชุดลำมาแล้วก็ไปนั่งโขดหินตรงกลาง
เอาน้ำแช่ไว้
อ๋อ
ขวดน้ำอ่ะ
เอาตัวลงไปแช่แล้วเมื่อกี้นะ
ไม่เอาขวดน้ำแช่น้ำไว้
มาเลย เฮ้ยท่ากูเท่
ฝน กี่ตัวไอเจอา
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
อันนี้ก็ได้
นี่ก็ได้ได้หมดเลย
เดี๋ยวได้เลย
แอมเอาดิตาม
แอมฉันหนีไป
ร้องเหมือนเลย
พี่ตีเป็นรองเท้า
4 5 6 7 8
เดี๋ยว
ไม่รับยานะ
อะไรนะยกขาสูง ได้ไหม ถ่ายได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ถ่ายได้ค่ะ ถ้าบรมก็จะต้องเป็นของ
เขาแล้วก็เขากลับมาออกกลับมาไปอยู่ประจำแล้วเขาบรรจุให้เลย มันเป็นทุนอะ อะไรดิม
ครูหนูต้องลงไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรอะดิม โอ้เอ้ยเสียจังหวะหมดเลย หัวเทียนเปียกน้ำ ไม่ต้องห่วงเดมี่เรา
ความกลางน้ำเลยคันเนี้ย ไปเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดู เอา แยกขวาซ้ายไม่ออกแล้ว โอ้ เป้าใจเย็นเป้าใจเย็น เฮ้ยแสบดอกปะวะ
เรียบร้อย
ไปแล้วครับไปแล้วอีกหนึ่งปัญหา
รอก่อนพักหนึ่ง
ควัน
ไม่ได้อยู่ที่ทางอันนี้อยู่ที่รถ
ใช่
อันนี้อยู่ที่รถ เนี่ยมีแต่หมายถึงน้ำตกจะไม่ไหล
อ๋อ
น้อย
อันนี้มันคนละเส้นกับแม่กระดังลาใช่ไหมพี่อา
เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดน้ำมันน้อยมันจะไม่ตกไงแต่น้ำตรงนี้มันมีตลอดเพราะมีฝ่ายด้วยมีอะไรด้วย
เส้นเดียวกัน อ่า รู้เหมือนฝนตกเลยว่ะ
ใช่เหรอคะ
น่าจะลึกนะเป้า ข้างๆดีกว่า ข้างๆดีกว่า อีดีมากลางเลยมึงอะ
ครูชิลมาก
<laughs> เอาความเรามาดูคันนี้ล้มกันครับ ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย สู้ๆนะ สู้ๆนะคันนี้ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่ให้แสงขับแต่มันไม่รู้รสชาตินะเว้ย
เป้าสู้ๆนะ
ไอ้ที่กลัว
เป้าสู้ๆนะ เป้าสู้ๆนะ
อันนี้เดินขาไม่ออกเลยนะ ไหน
อ๋อหิน ไปเร็วครู โอ้ยแค่เดินป่า
นี่
แกช่างอะไรกันเชียว
โอ้ละคำสุดท้าย
หลบให้พี่โอ๊ค
โอ้ย
สุดยอดเลย
ทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่
มึงไลฟ์สดได้เหรอดิม
จุดชมวิวนะคะ
ใช้เน็ตอะไรวะ
จุดชมวิวที่เขากำลังจะพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ไม่ใช่
ตอนนี้เราได้ทำการมาเปิดการท่องเที่ยวก่อนเลยนะคะ
เป๋ไง
เดี๋ยวถ้ากระทำเสร็จแล้วนะคะ ท่านใดสนใจเชิญได้นะคะมา
มองเห็นวิวอะไรนะ
ทางน้ำตกแม่กระดังลาตอนนี้มองเห็นวิวเขากระทิงนู่นค่ะด้านนู้น
เขากระทิง ด้านนู้น
นี่ค่ะด้านนี้
ไม่โชว์อีกเหรอ
นะคะ ใครสนใจมาพักเที่ยวได้นะคะ สูตรบรรยากาศ
อยู่
สดชื่นนะคะ
อยู่ในป่าเนี่ยแต่ว่าตรงนี้มันมีสัญญาณ มีแค่ตรงเดียวตรงนี้
นี่นะคะ
มันจะมีนกเงือกนกกก นกเงือก เขาเรียกนกแก๊กครับผม นกแก๊กนกเงือกสีน้ำตาลที่
บรรยากาศเย็นสดชื่นนะคะ ถ้ายามเช้าจะมีหมอก
ภาพมันสวยอ่ะ พี่อ้อพร้อมมาอีกรอบกับพี่อ้อนะ
เดือนหน้าหรือว่ากลางเดือนหน้าเนี่ยก็มาดูรอบสวยแล้ว
หรอ
ถ้าน้ำฝนตกเลยครับ
ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะเดี๋ยวมีป่าด้วยเหรอโอ้ยมีป่าด้วย
จันไงแต่ไม่เคยไปเหรอ
อะไรครับพูดอ่ะ
โอ้แต่ยิ่งกว่านี้อีก
ยิ่งกว่านี้อีกสุดยอด ยิ่งกว่านี้คือครูมึงยิ่งกว่านี้อีกยิ่งกว่านี้อีก
ครูราช
ไม่เหนื่อยเลย
เรามาสำรวจเส้นทางเดินทางไกลให้กับ
แต่เขาคล้ายลูกเสือเหมาะเลยนะ
โรงเรียนหนองยะป้อง เดี๋ยวเราจะเอาเส้นทางนี้ไปเสนอครูดวงใจในการเข้าค่ายรอบต่อไปนะครับเดินทางไกลที่น้ำตก
นี่รอบกองไฟที่น้ำตก ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยครับ
ทางดีมีเซเว่น
ไม่เหนื่อยเลย เพราะผมตอนผมมา ก็ไปใส่ อ๋อมันตัดแล้ว อุ้ยเนี่ยปีนขึ้นไปได้
ถ้าน้ำเยอะผมก็คิด ไปพวกเรา
เป็นอะไร มาแล้วเป็นอะไร ไม่เดี๋ยวเราให้เขาลงก่อนเราน้ำหนักเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดิแซม แซมเป็นอะไร
ผู้ใหญ่บ้าน
หักองค์การ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวนะ
มึงไม่ต้องแกะอันเดียวเลยเนี่ย นั่นน่ะมึงเยอะ
เอาเลยเอาเลยตกเดี๋ยวกูขับเองเอาเลยเอาเลย
เอาไป
เอาตูจิ้มหินเอาตูจิ้มหิน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเหี้ยอะไรมึงไป
ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บไปจบเจอที่น้ำตก รับ
คิดวิธีอัดตัดคลิปมาแล้วอ่ะ
เออ
ถ่ายไว้ผมถ่ายไว้
กล้องเมมเต็มพอดีเลยเมื่อกี้นี้
ไม่ได้ถ่ายหรอกไป
กระโดดทุกคน
มันเหนียว
ไม่
ตะวัน
จะไปใส่พิษป่ะ
รถถีบดินอยู่ตรงนั้นก็ดิอยู่รถถีบมึงตรงนั้นนะ
ไม่
สนุกจังเลย
แค่นี้
มาเลย เฮ้ยท่ากูเท่ท่ากูเท่ท่ากูเท่
ถ้ามันหักตรงกลางนะ เดี๋ยวมันเดินตามมาหักจะตกนะอุ้ยอุ้ยปลาทีอุ้ย
โอ้ยโอ้ยแซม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 
เราไปหวัดแล้ว
แซมแซม
อันนี้คือเราลากมาพาดหรือพาดเองวะ ใช่ไหม กูว่าน่าจะลากมา เรื่องหลังนี้เลย แล้วก็มองสังคม
ไปต่อ
ต้นคนละต้น แต่ต้นใหญ่อะโค่นมาทับต้นเล็ก
เย็น
เย็นมากนะ ตรงนู้นเหมือนประตูเลยนะ
จับราวไม้มา แนะนำว่าหันหลังลงอันนี้ลื่น จับราวไม้ถ้าเอาสูงลงลื่น กินนอนคว่ำลงเลยหน้าถลายลงมา หันหลังลงง่ายสุด เออนั่นแหละเพราะเราจะมีแรงดึงหันหลังลงเราจะมีแรงดึงเชื่อกู เออ นั่นแหละเชื่อกูลื่น ไม่ลื่นเพราะลื่นลงมาแล้วแซมใจเย็นแซมใจเย็นแซมใจเย็น ต้องใช้มือไว้มือไว้ให้มันแอบลงมา เออ นั่นแหละได้ก้าวเดียว เป้าเป้าเป้า
ชั้นที่ 2แล้วก็ชั้นที่
3
แล้วก็กลับบ้าน
ถ้ามันตกเยอะๆมันก็สวยจริงเลย มันจะเหมือนที่ครูเป้าแชร์เลย
มาน้ำเยอะเลย
3เลยพี่
3 ถ่ายคลิปตายเต็มเลย
ดูน้ำตกในทางสวยเข้าไปกันหมดแล้วนี่
เดี๋ยวไปเอาชุดลำมาแล้วก็ไปนั่งโขดหินตรงกลาง
ไปเอาต้องลงไปเอาชุดลำอีก
เที่ยวก็ต้องมีการ save ด้วย
ตั้งแต่บ้าน
กี่โมงแล้ว
10:45 กินข้าวเถอะทำไมเอา
ข้าวทอ
กินข้าวเถอะหนักเอาไปกินจะ
เฮ้ย
หันมาอีกทีนึงแบบว่า
ไม่ไหว
ตรงนั้นนี่ตรงนั้นตกใจอะ
ไปหา
ไปหาน้ำตก
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เออเขาได้คอนเทนต์ดีกับมึงอีกนะจริงลงซิ ลงไปเซ่จะกระโดดไปกระโดดตรงน้ำตกขึ้นไปเตี้ยก็เตี้ยโดดลงไป
ให้ลูกมันจับนางปลา เดี๋ยวมีคนอยากอีก
โอ้ไม่ไหวนะ
ไอ้ทีนี้ได้อันตรายกว่ากูอีก
ไม่ไหวมั้งหินนะดิ
ตรงนี้ไม่มีหินไม่น่าตกอะ
ทิ้งทิ้งทิ้งแหม
นี่มาลาบวชเหรอ
มันหนาว ทำไว้ทำไว้เดี๋ยวไปทำป้ายคัดเอาลาบวช
แซ่มังบนเนี่ยพี่
อ่ะได้แล้วได้แล้วไอ้แซม
โอ้โหกระโดดบ้าอะไร พุ่งเลยเนี่ยหน้าอกลงทั้งนั้น
ไม่ตอนแรกจะเอาหน้าพุ่งแหละกลัวติดหินก็เลยใช้ตัวสักหน่อยหนึ่งต้านน้ำ
แต่ถ้ามันเยอะ
ไม่มีห่วงยางอะ
บังหินเลยนะ พูดเลย มันร้อน
รู้สักเดียว
ไปลอยแทงเลย
ที่แล้วจริง
ขึ้น เขา introvert ทำใจหน่อย
อ่านนะไม่ได้ให้จับเชือกนะ
จับได้นะไม่รู้
ไม่จับแล้ว
ไม่รู้ผมผูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อย่าไปหวังเชือกใช่ไหม จะเป็นอะไรก็ได้ ลากใส่กูเลย
เนี่ยถ่ายตอนนี้ด้วย
เนี่ยตอนนี้แหละหน้าทาย
แล้วผมถ่ายอยู่อะ แล้วมีห่วงยาง
แล้วขึ้นอีกทางนึงค่อยๆไปมา โอ้ยขึ้นได้เลยแซม
เดี๋ยวรองเท้ามึง
ซ้าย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  แล้วเดี๋ยวแซมต้องเก็บขากล้องเพราะน่าจะไปไม่รอด
ไม่เอาขากล้องมาให้พี่
ไม่งั้นขากล้องไปรอดเป็นตัวขาด
ทางขึ้นแล้ว
บอกเลย
เก็บสั้นๆกัน
เขาดูแล้วไม่รอดแน่พวกเรา ดูดิ ดูดิ
ครับมา ปีนมา
ทางขึ้นก่อน
ไม่ถึงน้ำกี่เลย
เชือกครับไปเชือกครับ
อืม
ไปเชือกครับ
แต่ส่งไปให้พี่อ้อดูจะไหวไหม
ไหวอยู่แล้วนะพี่อ้อแหม29หยุด29หยุด
นี่นะครับคุณอยากมา
ก็ชิวๆนะ
ชิวๆครับ
นี่ชิวๆนะ
ให้เล่นน้ำไม่เล่น
ไม่เอาขี้หนาว
ขี้หนาว
นี่เรามีเจ้าหน้าที่อุทยานมาดูแล
ไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องห่วงครับ ปลอดภัยหายห่วง
คอยรับอยู่ข้างล่างครับ
<laughs> เดี๋ยวคอยรับอยู่ข้างล่าง ปัญหาคือ อ้าว ขึ้นทางไหนล่ะทีนี้
ไป มาเจอโคนหินนะเจอยัง
มีหน้าว่าออกเปล่าไปนะ ตกใจเลย
นู้นผมไปเล่นข้างบนนู้นอีกทีนึง
เล่นอีกเหรอ
มันมีข้างบนอีกเหรอ
ใช่มีแองแองนึง
เอาน้ำแช่ไว้ ขวดน้ำอ่ะ
เอาตัวลงไปแช่แล้วเมื่อกี้นะ
ไม่เอาขวดน้ำแช่น้ำไว้
ใช่ น้ำอยู่นี่เหรอ
ไปกินเป๊ปซี่ว่ะ
ก็มาดูกินข้าวน้ำตก
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
น้ำตก
แล้วก็โดดลงมา
ให้คุณครูพาไปถ่ายตรงนี้แหละ
ไม่เอาแล้วกลัว
ขึ้นไปมันแอ่งหมูน้ำหมอกมันมืดบ่อคุณตัวเลย
แล้วเราก็
ตรงแค่คุณอ้อเลย
ไปจริงแล้วผมไม่สบาย ไอเลยได้แค่นั้น ปกติผมซ้อมผม
แล้วน้ำมันจะ ว่ามันจะคายน้ำออกมาได้เป็นน้ำตกนะ มันคือส่วนที่เหลือแต่ที่มัน ใช้ไม่หมด ใช่ไหมคุณป้า มันคือส่วนที่ต้นไม้มันใช้ไม่หมด มันก็เอาออกมา
อย่าเพิ่ง จะไปดูต้นน้ำเหรอ ไปกันต่อ ไปอีกเหรอ เอาลุย
มาพี่อ้อมา พี่อ้อ เรามาถึงต้นนะ
จะไปดูต้นน้ำกันนะครับ
ยืนเป็นดินข้างกันไป
เออลื่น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 
ลองเลย โอ้ ได้แล้วละตรงนี้ ไอ้ที่อะไรกิน
ปีนละ ตอนนี้เริ่มปีน
ปีนอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
รองเท้ามันไม่เหมาะสมเลย
ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ตรงนี้ก็ ทำมา ไม่มีอะไรครับข้างบนก็แค่ทานน้ำไหล
อย่างเดียว
จะเลยล่ะ นี่คือชั้นบนสุดนะครับ
บนสุดครับบนสุด
บนสุดก็จะเป็นลำธารประมาณนี้
แล้วก็ไปตกข้างล่าง
แล้วก็ มีลำธาร มีอะไรไหม มีป่า เดี๋ยวเราจะไปสำรวจชั้นบนสุดของ
น้ำเล็กๆอ่ะ
แม่กระดังลานะครับ
ก็มันบอกว่ามันเหลือที่ต้นไม้มันใช้มันคายมันเป็นน้ำได้
ใช่มันเหมือน
ก็จะออกมาจากข้างล่างแล้ว
อันนี้คือส่วนบนสุดนะครับ ก็ ของแม่กระดังลา อโย หมดแล้วเป็นลำธารมา นี่คือต้นน้ำ
แยกตรงนั้นก็เป็นอีกแยกหนึ่ง
อ๋อเป็น สองลำธาร นี่คือส่วนบนสุดของน้ำตกแม่กระดังลานะครับ
ดอกอะไรด้วยสวยด้วย
แล้วก็ไหลลงไป รวมกัน อ่ะ ตรงนี้อีกที่
เป็นทานน้อยๆออกมา
นะครับ นี่สมาชิกที่ขึ้นมาชั้นบนสุดนะครับ
สวยนะ
เนี่ยมาถ่ายรูปมันถูกต้องมา อุ้ยโทรศัพท์สั่นแสดงว่ามันต้องมีสัญญาณ
ดีนะไม่เจ็บหรอก
เป็นไง เจ็บไหม
มันทำหนูสไลเดอร์หนูก็ลงสไลเดอร์บ้างอะ
อ๋อแล้วทำไมต้องเอาหน้าวัดอ่ะ ลื่นไหมเนาะลื่นไหมเนาะ
ไม่เป็นไร ถ้าลื่นเราก็พร้อมถ่ายเสมอ
ไม่พี่จะไม่มีช็อตนั้นให้เห็น
รอด รอด
ไอ้แยะไอ้แยะตั้งหินเนี้ย
แล้วก้อนใหญ่มากอะ
ไอ้หินมา เอาหน้าลงดิเอาหน้าลง
พี่เดฟเอาหน้าลงพี่ จะได้คอนเทนต์ไง
สไลด์ดิสไลด์ดิสไลด์ดิเอา
เดี๋ยว
ห้องน้ำเหรอ เข้าได้
ไอ้ลวกๆเนี่ยไม้ลวกอะไรสักอย่างครับครู มันมีป้ายอยู่
เออ ลงทำไมไม่ต้องลง ให้ลงตั้งนานไม่ลง เออ เออ
จังหวะหน้าแบบเผลอเลยอะ
ไม่ลึกหรอก
โอ้ไม่ลึกอะไรนะ
เอาเรียนรอดอว่ายน้ำไม่เป็นเนาะ เออ เอาหน้าลง อะไรก็ไม่สไลด์ เออ ก็แค่นั้นแหละ <laughs> เออ เยอะ เออ ก็แค่นั้นแหละ
ไม้ลวก
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin.